สวัสดีครับกลับมากันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มาให้ดูนี่ <laughs> มันคืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า Multi Function Tool ไป อ่ะสินค้าตัวใหม่วันนี้นะ ตัวนี้เนี่ยคือ Multi Function Tool กล่อง ก็สีส้มๆเนี่ยแหละยี่ห้อยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่ห้อ Dike Dike D I K E Dike Made in China แน่นอนนะครับผมแต่ที่อยากจะมารีวิวให้ดูเป็นเพราะว่า ผมว่ามันเจ๋งอะ <laughs> มันเจ๋งมากอ่ะแกะกล่องมี bubble wrap ออกมา แกะไอ้ตัวนี้ ก็จะมีตัว tool ตัวนี้เนี่ยซึ่งใหญ่ๆหน่อยเนี่ยแหละแต่ผมว่ามันครบดีครับผมมันครบดีมาเข้าไปดูกันฟังก์ชันกันใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างไป มา ตัวนี้นะครับผมมันมีทั้ง อุปกรณ์มันครบมากจริงๆอ่ะคือ อันเนี้ยเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีอยู่ อุปกรณ์อยู่สิบหกชิ้น สิบหกชิ้นในหนึ่งซึ่งผมว่ามันเจ๋งอ่ะมันแบบผมเป็นคนชอบไออุปกรณ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วอะนะอ่านะครับผมเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่า สิ่งที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนสำหรับจักรยานคือหกเหลี่ยมอ่าตัวนี้ก็มีมาให้เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก ครบนะครับสี่ ห้า หกเนี่ยใช้แทบจะครบแล้วสำหรับตัวจักรยานนะครับผม มีไอ้ตัวนี้มาให้ด้วย ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือประโยชน์ในจักรยานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากนัก <laughs> แต่ผมว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีได้ดีมากคือเวลาที่เราต้องเจาะอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเราจะหาไอ้ตัวเจาะไม่ได้เนี่ยไอ้ตัวนี้มันใช้ประโยชน์ได้ดีมากซึ่งอ่ะบอกง่ายๆเลยอ่ะอย่างเช่น เราได้เข็มขัดมาอันหนึ่งเนี่ยอยากเจาะรูเข็มขัดหรือเจาะอะไรก็ได้นะอ่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะทะลวงเข้าไปได้ง่ายนะครับผมอ่ะมีไขควงปากแบนมาสามขนาดอ่ะเล็กกลางใหญ่ ครบนะครับผมครบอ่า ตัวนี้ ไขควงปากแฉกก็มีมาสามขนาดเล็กกลางใหญ่ ก็ครบอีกเหมือนกันนะครับผม ที่เจ๋งก็คือตรงนี้ นี่ อ่ามันทำอะไรได้ก็คือเราจะสามารถที่จะใส่ตัวพวกเนี้ย เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนชึบ ไอหัวที่เป็นแบบว่า ไอตัวหัวนัดที่เราสามารถที่จะแบบไปไขทะลุทะลวงได้เนี่ยนะครับผมไอหัวเนี่ยมันช่วยประโยชน์ได้ดีมากนะสำหรับว่าเวลาอย่างเช่นเราต้องการมีตัวผู้และตัวเมียอ่าตัวเมียอยู่ข้างใต้เราสวมตัวนี้เข้าไปแล้วเราเอาอ่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาขันได้นะครับผมผมว่าไอ้หัวเนี่ยมีประโยชน์มากหรือไม่เวลาที่เราต้องการขันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวเนี่ยเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ยให้มาแบบ น่าจะครบนะมีเจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเจ็ด แปด เก้า สิบนี่ครบเลยอ่าใช้ประโยชน์ได้จริงๆอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผม ใช้เสร็จก็ปิดล็อกมันกลับไว้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวก่อนเอาเข้าล็อกก่อนชึบ อ่ะโอเค อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเด็ดที่สุดแล้วในอ่า ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะคือตัวนี้ ประแจปากอ่าเลื่อนประแจเลื่อน ซึ่ง มันไม่ค่อยมีมาประแจเลื่อนเนี่ยโดยปกติแล้วไอ้ประแจเลื่อนเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้ อ่าเยอะอยู่แล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการจับการขันการอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งไอ้ประแจเลื่อนเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากในชีวิตประจำวันในการซ่อมนู่นซ่อมนี้ซ่อมนั่น ไอ้ตัวเนี้ยมันให้มาด้วยสำหรับประแจเลื่อนนี้นะครับผมซึ่งผมว่าเจ๋งอะเจ๋งเจ๋งเลยทีเดียวสำหรับที่มันให้มาลักษณะนี้นะอ่า ผมว่ามันครบมากสำหรับ การใช้งานตัว Multi Tool สักอันหนึ่งอ่าถ้าเกิดสนใจเนี่ยติดต่อมาได้นะที่ร้านมีขายนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ครบไหมเนี่ย แท่นอันใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันครบมากนะสำหรับตัว อันใหญ่ๆลักษณะนี้อ่ะถ้าเกิดชอบก็ติดต่อมานะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า อ่า ไลน์ ดี แอส ไอ Bike Garden บี เค เค หรืออ่าติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้นะครับผมได้ทั้งสามช่องทางนะแล้วแต่สะดวกช่องทางไหนสำหรับวันนี้ไงก็สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบาย.